เอสาหังพันเต สุจิระปรินิบุตัมปิ ตังภควันตังสระนังกัจฉามิ ธัมมันจะภิกขุสังขันจะ ละเพยาหังพันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินะเยปปัจจัง ละเพยังอุปสัมปดัง ดุติยัมปาหังพันเต สุจิระปรินิบุตัมปิ ตังภควันตังสระนังกัจฉามิ ธัมมันจะภิกขุสังขันจะ ละเพยาหังพันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินะเยปปัจจัง ละเพยังอุปสัมปดัง ตติยัมปาหังพันเต สุจิระปรินิบุตัมปิ ตังภควันตังสระนังกัจฉามิ ธัมมันจะภิกขุสังขันจะ ละเพยาหังพันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินะเยปปัจจัง ละเพยังอุปสัมปดัง อะหังพันเตปปัจจังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิกเหตวา ปัปบาเจทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาดายะ ดุติยัมปิอหังพันเตปัปปจังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิกเหตวา ปัปบาเจทะ มังพันเต อนุกัมปังอุปาดายะ ตติยัมปิอหังพันเต ปัปปจังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิกหิตวา ปัปบาเจทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาดายะ เกสา โลมา นะคา ดันตา ตะโจ ตะโจ ดันตา นะคา โลมา เกสา อะหังภันเตสรณะสีลังยาจามิ ดุติยัมปิอหังภันเตสรณะสีลังยาจามิตติยัมปิอหังภันเตสรณะสีลังยาจามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อามะภันเต บุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ดุติยัมปิบุทธังสรณังกัจฉามิ ดุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ดุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิบุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ อามะภันเต ปาณาติปาตาเวระมณี อดินนาดานาเวระมณี อะบรหมจริยาเวระมณี มุสาวาดาเวระมณี สุราเมรยมัจจปมาดัฏฐานาเวระมณี วิกาละโภจนาเวระมณี นัจจะยีตะวาดิตะวิสุกดัสนาเวระมณี มาลากันทะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัทธานาเวระมณี อุจจาสยนะมหาสยนาเวระมณี จาตะรูปะรจตะปฏิกหนาเวระมณี อิมานิดะสะสิกขาปดานิสมาธิยามิ อะหังภันเตนิสยังยาจามิ ดุติยัมปิอะหังภันเตนิสยังยาจามิตติยัมปิอะหังภันเตนิสยังยาจามิ อุปัชฌายโยเมภันเตโหหิ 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 สาธุภันเต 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 อัจจะตะเกดานิเทโรไมหังภาโร อะหัมปิเทรัสสะภาโร อัจจะตะเกดานิเทโรไมหังภาโร อะหัมปิเทรัสสะภาโร อัจจะตะเกดานิเทโรไมหังภาโร อะหัมปิเทรัสสะภาโร อามะภันเต อามะภันเต อามะ ภันเต อามะ ภันเต หลังจากนี้จะออกไปยืนถามอันตรายิกธรรม ในระยะห่างจากหมู่สงฆ์ประมาณตั้งแต่สิบสองศอกขึ้นไป เมื่อท่านถามมาจงถึงคำว่าสั้นติเตเอวะรูปาอาบาถาพุทธัง ให้เราตอบว่า นัตถิภันเต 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 นัตถิ ภันเต แล้วเปลี่ยนเป็นอามะภันเตอีกแปดครั้ง อามะ ภันเต เมื่อครบแปดครั้งท่านจะถามว่ากินนาโมสิให้ตอบว่าอะหังภันเต นามะ อุปัชฌายโยเมภันเตอายัสมา นามะ ขณะนี้ที่วัดบวร ฉายาอุปัชฌายะคือปุญญาคโมและบรามคุตโต ให้ว่าเป็นอุปัชฌายโยเมภันเตอายัสมาปุญญากโมนามะ หรือ อุปัชฌายโยเมภันเตอายัสมาบรามคุตโตนามะ หลังจากนี้พระสงฆ์จะเรียกเข้ามาในเขตหัตถบาทของพระสงฆ์เมื่อเราเดินมาถึงครึ่งโบสถ์ให้คานเข่าเข้ามาจนถึงข้างหน้าอุปัชฌายะ แล้วกราบสงฆ์ โดยกราบข้างหน้าหนึ่งครั้ง ซ้ายมือหนึ่งครั้ง ขวามือหนึ่งครั้งโดยการเอี้ยวตัวเพียงเล็กน้อยไม่ต้องขยับหัวเข่า แล้วว่า สร้างคำพันเตพร้อมกัน โดย ถ้าบวชหลายคนให้เปลี่ยนเป็นยาจามะและอุลลุมปตุโนถ้าว่าคนเดียวให้ว่ายาจามิและอุลลุมปตุมัง ในที่นี้จะว่าแบบบวชหลายคน สังขำพันเตอุปสัมปดังยาจามะ อุลลุมปตุโนพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาดายะ ดุติยัมปิพันเต สังขังอุปสัมปดังยาจามะ อุลลุมปตุโนพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาดายะตติยัมปิพันเต สังขังอุปสัมปดังยาจามะ อุลลุมปตุโนพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาดายะ ในท่อนสังคัมพันเตนี้ สังเกตเรื่องการหยุดวรรคให้ดีเพราะจะต้องว่าพร้อมกัน ถ้าหยุดวรรคไม่พร้อมกันจะทำให้เสียจังหวะข้อสังเกตคือ ในวรรคแรกนั้นไม่มีการหยุดวรรคในระหว่างเลยต่อจากนั้นหยุดวรรคหลังคำว่าพันเตทุกครั้งต่อกันอีกห้าครั้ง ขอให้ว่าจังหวะให้พร้อมเพรียงกัน หลังจากว่าท่อนสังคัมพันเตนี้จบแล้ว พระสงฆ์จะถามอันตรายิกธรรมซ้ำใหม่ให้เราตอบนัตถิพันเตห้าครั้งอามะพันเตแปดครั้ง ชื่อตัวเองและชื่ออุปัชฌายะ จากนั้นพระสงฆ์จะทำการสวดยติ จนจบ ก็เป็นอันเสร็จพิธี ก็ไปทำการถวาย เครื่องไทยธรรมดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้น แล้วกรวดน้ำ ก่อนจะเข้ารับการบรรพชาอุปสมบทเป็นสามเณรภิกษุนั้น ให้เตรียมตัวดังต่อไปนี้ ให้อ่านเรื่องพินทุกัปปะหน้าห้าสิบเอ็ดเรื่องอธิษฐานหน้าห้าสิบสองเรื่องวิกัปหน้าห้าสิบสี่มาก่อนพอเข้าใจโดยไม่ต้องท่องจำ สำหรับวิธีอ่านภาษามคธนั้นตัวอักษรออกเสียงไม่เหมือนกับเสียงอักษรในภาษาไทยเป็นบางคำดังต่อไปนี้คือคอควายออกเสียงกอไก่กล้ำงองูเป็นกะ กะชอช้างออกเสียงจอจานกล้ำยอยักษ์เป็นจะจะ คอระฆังอ่านออกเสียงคอระฆังกล้ำหอหีบเป็นกะฮะกะฮะชอเชอออกเสียงชอเชอกล้ำหอหีบเป็นชะ ชะ ทอผู้เฒ่าออกเสียงทอผู้เฒ่ากล้ำหอหีบเป็นทะฮะทะฮะ ทอทงออกเสียงทอทงกล้ำหอหีบเป็นทะฮะทะฮะ พอสำเภาออกเสียงพอสำเภากล้ำหอหีบเป็นบะ บะฮะ ทอนางมนโทออกเสียงดอชดาเป็นดะ ดะ ทอทหารออกเสียงดอเด็กเป็นดะ ดะ พอพานออกเสียงบอใบไม้เป็นบะ บะ ยอหญิงถอฐานตอประตักนอเนนออกเสียงขึ้นนาสิกหรือเพดานเป็นยะ ยะ ทะทะ ปะปะ นะนะ จังหวะของการออกเสียงนั้นให้หยุดตามจุลภาคและมหัพภาคคือคอมมาและฟูลสต็อปนั่นเองและสระที่เป็นเสียงสั้นก็ให้ออกเสียงสั้น สระที่เป็นเสียงยาวก็ให้ออกเสียงยาวเช่น สระอะให้ว่าเป็นอะอย่าว่าเป็นอา หรือสระอาให้ว่าเป็นอาอย่าว่า